ต้องมาโอนให้ออกไหม
โอเคโอนให้ออกดีกว่าเนาะ
มา
โอเคค่ะสวัสดีทุกห้องนะคะ
สวัสดีครับมาหนึ่ง
โอน้อยออก
โอเคพี่แพทริกออกก่อนคนแรก
พี่ออกก่อน
มา หนึ
ว้ายว้าย่ว้ายสายสายสาย
งสองสาม โอเคหนูอยู่กับอนาทาเซีย
โอเคฐิสาฝากด้วยนะ
โอเคกับพี่แพร
<laughs>
<laughs>
โอ้พี่แพทริกแรง
ไม่
ไม่ใช่รู้ได้ไงไม่จริงเหรอ
ไม่ พี่แพรจัดการได้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าทางนี้ก็คือนั่งหนีบผมเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย
ที่ จริงเหรอ
นี่
ใช่
สู้ๆ everyone
พี่หลุยบอกฝันดีแล้วมา
สู้ๆนะคะ
สวัสดีค่ะพี่สมเกียรติ
คุณโอ่งครับ คุณโอ่งครับ easy นะ easy นะคุณโอ่ง
สู้ๆ
<laughs> รอน้องพี่เอ็นเอ็นเนาะ เราต้องรอดูเราต้องรอดู
Hello, hello.
ต้องให้พี่แพทริกเอาจริง
Double point, double point.
ต้องรอพี่แจ็คกับมาอูเลยครับผม
<laughs>
เอาแล้วรีเหมยมาแล้วรีเหมยเชี่ยเชี่ย
谢谢。哦，你好。
โอ้ยแป๊บนึงนะ
นี่ฮาว
我好。
พี่พีพี่ใหม่ขอบคุณค่ะ
大家好
3个 PK 的人很
น้องก้องสวัสดีค่ะ
Oh, you can speak Chinese very good.
强，哈哈。
一点点。
มา
สวัสดีค่ะ
ทุกคน tap จอนะคะ
พี่ติ๋วขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
tap จอ พี่ๆช่วยกัน tap จอพี่นี้ขอบคุณนะคะ
Ты тут или нет?
everyone please tap tap screen
ขอบคุณ
Подожди, он тут или нет?
สงกรานต์
Он тут, но его нет. Ты меня слышишь, Тим?
ทำผมนอนยังไงให้ตื่นมาสวย อย่านอนดิ้นค่ะ
Он тут или нет?
อย่านอนดิ้น
ห้ามได้ไหมอะ <laughs> ห้ามได้ไหม
<laughs>
ไม่เป็นคนนอนไม่ดิ้นนะ สิ
Он тут, но его нет.
มันก็เลยผม
น้องสตางค์สวัสดีครับ
Тима, может, ты тут или
ตื่น
มา
нет?
ออกมาตื่นมามันทรงผมมันก็เลยยังอยู่
two people <coughs> two people
สองคนครับสองคนครับ
พี่อ้อมเอลิซา thank you พี่วัฒนาขอบคุณ ค่ะ
Ну не расстреливай уже. Ну, типа, ну он тут. Он тут.
มา two people ค่ะ
Он тут, он тут. Посмотри, он тут.
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เอเมนทันสวัสดีค่ะ
มา ช่วยด้วยนะ
Good.
everyone help me please triple point triple point
สวัสดีค่ะ
I want you stay เอาแล้วโอ้
Triple point, triple point.
โห
triple point โอ้โห
เขามีนวมเลยอ่ะทุกคน
โอ้
รีเหมยขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีนวมหู
โอ้โหสงกรานต์
พี่วันนี้ขอบคุณโอ้ยหล่อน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  โอ้
พี่โมขอบคุณค่ะ
โห
ขอบคุณค่ะ
สงกรานต์โหดมากนะ
พี่โมขอบคุณครับ
ป้าเราคูณสามนะครับคูณสาม
พี่ แจ็ค แจ็คชายเหรอสู้ๆค่ะพี่ป๊าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คูณสามยังไม่หมดไงพี่ ของพี่แพทริกยังเหลืออยู่ยังไม่หมด คูณสามกำลังมา
โอ้ my god
โอ้
thank you thank you
สงกรานต์
พี่ป๊อปขอบคุณค่ะ
so much โอ้โหแล้วหนูเจอพี่แพทริกครั้งแรก
พี่แพทต้องสู้แล้ว
โอ้โหแรงมากนะ
เฮ้ยสงกรานต์แรงมาก
จริงจริง
โอ้โห
พี่มาขอบคุณค่ะเอลิซาติ๊ก
เซียเซีย
Say you
Но нам нечего помогать.
แรงมาก
У нас все есть.
But
ไม่พี่
พี่เกดขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่เกด
ทิสาทำผมจะกำลังจะออกไปข้างนอกเหรอคะหรือว่า
เปล่าพี่ทำผมนอน
ทำผมพรุ่งนี้ อ๋อ
ใช่ <laughs> ทำผมไว้วันพรุ่งนี้
<laughs>
Are you strong?
ใช่ทำแล้วนอนนะคะ
พี่พิทวา thank you for follow me ปกติพี่แพทริกลงไลฟ์กี่โมงคะ
Он не тут.
โดยปกติแล้วลงดึกครับ
พี่โมหมูขอบคุณใจส้มค่
Его не
แบบตีหนึ่ง
ะ
слышно.
อะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้
อืม
พี่จูสวัสดีค่ะ
จะเปลี่ยนเวลาครับลงสัก 5 ทุ่มอะไรเงี้ยผม
อ๋อแปลว่าใกล้แล้วใช่ไหม
ใกล้ครับผม
พี่มูนไลท์สวัสดีนะคะ
อืม เอาไม่อยู่แกงดึกแล้วเหรอพี่แพท
ก็เหมือนแบบหลังๆเหมือนแบบเริ่มแบบร่างกายไม่โอเคอะไรเงี้ยครับผม
ไม่ดึก อือฮึ เออมันรวนเนาะหนูว่านอนดึกแล้วมันรวนอะ
อืมอืมอืม
รวนมากจริงใช่ใช่
รวนแล้วคือมันกลายเป็นว่าอีกวันหนึ่งเราไม่ได้ใช้ชีวิตอะหมายถึงว่ามันนอนแล้วก็ตื่นมาไลฟ์อย่างเงี้ยมัน
Mario,
ใช่ใช
เหมือนวนลูปแล้วก็
่
ใช่ครับ
นอนไม่หลับด้วย
ใช่ใช่แล้วเราต้องทำงานตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยก็ยิ่งไม่มีคุณภาพ
อืม น้องมะลีขอบคุณใจส้มค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะ
อืม น้องนัส thank you for follow me
พี่มาหมู ขอบคุณค่ะ
thank you everyone please tap tap screen
พี่จักรจันทร์มาแล้ว
มา1 นาที last minute last minute
พี่แพทโซ่โซ่
<laughs>
Last minute, last minute, very strong.
คุณโอ่งอยู่ไหมอนาทาเซีย
ไม่เราพี่จักรจันทร์ <laughs> ชอบโยนสดด้วยนะ
คุณโอ่งอยู่น่ากลัว
You're strong.
พี่จูขอบคุณค่ะ
พี่โอ่งอยู่นะเอาตรง
โอ้โหพี่แพทริกหนูไปดูแอนาทาเซียPK อ่ะพี่โอ่งโยนยูนี้อย่างเดียวเลยแบบ
เออ
only ยูนี้
ใช่
แบบ
ตะเกียก็เห็น
อืม
Everyone, CCP, CCP,
แบบเกาหลีงงอ่ะเกาหลีงง
ใช่
CCP,
อ่ะ
ฮะ
You know, I am here.
ระวังนะระวังนะเขามีนวม
I
พี่อันนี้ขอบคุณค่ะไว้ร้อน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 
บ้านเรา 30วิครับบ้านเรา30วิ
ระวังนะ30วิสุดท้ายระวังระวัง
carrying.
พี่จูขอบคุณค่ะ พี่ธนินทร์พี่จูขอบคุณค่ะ
พี่มูขอบคุณครับ
พรุ่งนี้เหรอ อาจจะนะน้องมะลิ
พี่จินมันยุดค้างหรือว่าพี่จินออกไปแล้ว
พี่ป๊อปขอบคุณค่ะ
8วิสุดท้ายโอ้โหเฮ้ยมาแล้วโอ้
เอานมหมดแล้วเหรอ
my god
โอ้
อ๋อพี่จักรจันทร์
โอ้โห
เอาแล้ว
โห
นั่น
โอ้โหปาด้
โอ
เก่งมากพี่จักร
ปาดคมคม
โห
Он тут или нет, я понять не могу, но он тут.
พี่มูขอบคุณนะคะพี่หลุยเซียเซียพี่นี้พี่แบ๊คขอบคุณครับ
พี่จักรจันทร์พี่จักรจันทร์ อุ้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะโอ้ย
กดผิดว่ะ
thank you เอลิซาพี่หมอหมูพี่วดีพี
ส้ม ส้ม
Я не понимаю, он что делать?
่ตั๊กหรอ พี่ใหม่พี่จูพี่ ติ๋วพี่อนา
Напиши ему, пожалуйста.
ขอบคุณพี่จักรจันทร์นะครับขอบคุณมาโนลีนะครับรีเมยนะ
เปิ้ลพี่ออมขอบคุณค่ะ
Да,
ครับ
ใช่ปาดหนึ่งวิเลย
ขอบคุณลูกเจี๊ยบซูซานจ้าจ๋านะครับมะปราง
Moonlight, Moonlight, can you check? He's here, right? Or not? I cannot understand.
พี่อันนี้ขอบคุณค่ะ
พี่จักรแบบปังมา1 วินาทีสุดท้าย
มือปาดพระราชทานค่ะพี่จักรจันทร์
สุด
จริงๆฮะ
ๆวิธี
<laughs> ยังไงดี
Yeah.
ห้องนู้นค่ะ
Напиши ему, напиши, он тут или нет. Напиши, что он тут.
อืมโอเค
Напиши ему, что типа
ดูปากว่าสว่าง
показывай
พี่ฟ้าขอบคุณใจส้มค่ะ
там, там, там.
มา รอบสุดท้าย
I'm playing.
รอบสุดท้าย พี่โอ่งต้องมาแล้วแหละ พี่โอ่งออกมาแล้ว
อืม
No, no, no. No, hold on. Hold on. Let's see.
อืม เอลิซาพี่คิม
Michael Guy. He's here, right?
Everyone please tap tap screen. 3 point 3 point. 3แต้มนะทุกคนมี3แต้ม พี่เบิร์ดสวัสดีค่ะ
Yeah. Напиши в личку
พี่สมรวย ขอบคุณค่ะ
напиши. В личное сообщение.
มารีขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ลุงทอขอบคุณค่ะ
พี่มูขอบคุณครับ
เอาแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่มูขอบคุณค่ะ
อืม
Thank you. มา อ้าว มารอ challenge
Напиши прямо ему, что типа ты тут, потому что показывает, что ты там.
กิจจานะอี
路易斯兄弟，你醉了吗？
พี่หลุยง่วงหรือยังคะ
你进来吗？
พี่หลุยง่วงยัง You sleepy หรือยัง
Mommy,
พี่เจอขอบคุณค่ะ
พี่นี้สวัสดีค่ะ พี่ HSP
กิจจานะอี
Hi
С кем решила?
อืม
Мафия?
พี่จินไปนอนละ พี่จิน go to sleep แล้ว
พี่เกียรติขอบคุณค่ะ พี่จีจีขอบคุณใจส้มค่ะสวัสดีค่ะ
Там Мафия, там Мафия. I think he cannot see it. I think he looks like
มา
อืม
พี่หลุยง่วงหรือยังคะ
ไม่เข้าใจพี่ตาโน่ Напиши ему в личку, что там,
พี่ปุ้ยขอบคุณค่ะ
это там.
มา วันนี้เราจะได้1ชิ้นส่วนไหม นี่มีโอกาสได้อยู่นะ
พี่ดีดาสวัสดีค่ะ
วันนี้มีโอกาสได้1ชิ้นส่วนอยู่
ว่า
Hi
Hi everyone, please tap tap screen for me.
Turkey fan Turkish
พี่ต้น
Thank you.
fan.
ขอบคุณใจส้มค่ะ
พี่เบน สวัสดีค่ะ มอสขึ้นไลฟ์ยัง ไหนดูสิ น้องชายหนูมาไลฟ์ยัง
ครับผม
ยังเหรอ
พี่เพลงสวัสดีค่ะ
ไม่ถึงเวลาหรอตอนนี้2 นาทีครับพี่จัก
ง่วงก็นอนใช่เดี๋ยวจะลงแล้วค่ะ
มา 2 minutes left.
ง่วงแล้วอ่ะ
2 minutes left.
พี่จักปัดออกแล้วเข้ามาใหม่อ่ะ
2 นาที 2นาที 2 minutes 2 minutes
หรอพี่แม็ก
ปัดออกแล้วเข้ายัง
2 minutes left
ไม่แน่ใจเลยอะค่ะ
พี่แพทริกเป็นลูกครึ่งอะไรคะ
ไม่แน่ใจเลยอะแต่ว่าไม่กระตุกนะ
พี่เหรอครับพี่
<coughs> ชาติ
จีนครับไทยจีน
จีนเอาพี่แปลว่า
ไม่เข้าใจ
ใช่
หนูแปลภาษาจีนเมื่อกี้พี่แพทริกก็รู้ดิ
ไม่
อ่ะไม่รู้
พี่แพทริกพูดจีนไหมพี่แพทริกพูดจีนไหม
เข้าใจ
ไม่ครับพี่แต่พี่ได้ภาษาญี่ปุ่น
พี่ดีนะขอบคุณค่ะ
อ๋อเป็นลูกครึ่งจีนแต่พูดภาษาญี่ปุ่น
ใช่
อ๋อแปลว่าฟัง
<laughs> พี่ไปเรียนที่นู่นมา
พูดจีนไม่ได้ใช่ไหม
Come on,
ไม่ได้ครับไม่ได้
how
โอเค
ได้แต้จิ๋วอะไรเงี้ยแต่ว่าจีนกลางไม่ได้ครับพี่โดงสวัสดีครับ
อ๋อ
No, but he's, I don't know.
โอเค
ผมสวยขอบคุณค่ะ ใช่เมื่อกี้หนีบ มันเหมือน ช่องนี้หนีบหรือยัง หื
Thank you for follow me I say go มา1
ม อืม
นาทีสุดท้ายเปิดเพลงให้
Я не понимаю тогда.
Last minute
One minute, one minute.
อืมไม่ค่ะลืมคืนไปหมดละ
มา เปิดเพลงจะได้ไม่เงียบเกินไปเนาะ
พี่อนุชิขอบคุณใจส้มค่ะ
พี่เบน thank you for tap tap นะคะพี่เบนขอบคุณค่ะ
谢谢
พี่อนุชิขอบคุณค่ะ
มา มันยังมีของขวัญลับอยู่ไหมอะ
เอาขอบคุณค่ะ
หมดแล้วเนาะ อ๋อของขวัญลับยังไม่หมดเวลาเหรอเนี่ย
หายแล้วหายแล้วหายเถอะ พี่ป๊อกขอบคุณค่ะ หายเถอะหายเถอะ
รัว
โอ้เขามีนวมนะครับทุกคนทุกคน
โอ้โห
จะเป็นนานเกิน
เขามีนวม
ย
พี่จูขอบคุณค่ะ
23 วินาทีสุดท้าย
มา อ๋อยังมีอยู่เหรอของขวัญลับ หนูยังไม่เคยเห็นของขวัญลับเลยนะ
เอาแล้วเอาแล้วมโนรีมาแล้วมาแล้วรีเหมยมาแล้ว
อืม <laughs> โอ้พี่แพทมาแล้ว
พี่เบนขอบคุณ
10
พี่อนาขอบคุณ
ครับ
9
ค่ะ
8 7
10 seconds.
อุ้ย
5 4
โอ้โห
И все ждут, а он
สองหนึ่ง
23 у меня.
เฮ้ย อี
โอ้
โอเค
อุ้ย <laughs> พี่ปามี่ขอบคุณค่ะพี่โอขอบคุณ
โอ้
พี่มุกขอบคุณครับ
ค่ะ
Thank you.
โอ้พี่จักรจันทร์ไม่ทันแล้ว
พี่มุกพี่นี้ขอบคุณครับ
ไม่ทันเลยครับผม
Thank you เอลิซาพี่ใหม่พี่จูพี่ดีนาพี่สมรวยพี่ธนินทอย
โอ้ถ้ามา ก่อนนะ ชนะแน่นอน
พี่ธนินทรพี่เกดพี่ปุ้ย
<laughs>
ใช่
พี่อนนาพี่ต้นขอบคุณค่ะ
พี่จักรจันทร์น่าจะปาดแบบไม่ต้องใช้นวมก็ได้อะพี่แพทริก
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่เขาว่าเครื่องพี่จักรจันทร์เขาไม่เห็นเวลาเครื่องเขาเหมือนบั๊กอะไรเงี้ย
อ๋อขอบคุณค่ะน้องชินภัทร
อ๋อดีเลยใช่ไหม
May I ask
อืม
ดีเลย
you? Sorry, can I ask
ใช่ ใช่
ถึงว่าถึงว่าเหมือนพี่จักรจันทร์จะแบบส่งช้า
you? Possible if someone,
ใช่ใช่ใช่
นิดนึง
can I ask, may I ask you?
หืม
It's possible if someone's still here in like in, I don't know, like a, you know, the pictures, right?
yes yes
But not here.
Not real here, but the TikTok show that he's here.
What?
อืม
Like TikTok show that this person, one person is here,
Yeah.
but it's possible if he's not here.
Oh yeah, it's possible.
And this
It's possible if he hide his user, hide his
No, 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 no. TikTok show that he's here,
Yeah, right.
อ่ะฮะ
but he never. He usually answer and something like and sitting here for a short time, but he's not here. But TikTok show that he's here. It's possible?
อ๋อ
No.
หรอ
No, I don't think so. If it show that he's here, so the reason that he didn't answer because he might be sleeping at a time or he might be away at a time, but he's still like,
He asleep. Oh, maybe he fell asleep.
yeah, fell asleep at a time.
<laughs> Maybe.
Good night for you คุณโอมขอบคุณค่ะ
<laughs> Yes.
พี่โจพี่ปามี
พี่โอม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่ะ
ก็เหมือนเราอะบางทีแบบเปิดทิ้งไว้อะ
ขอบคุณพี่จักรจันทร์นะครับขอบคุณมโนลีน ขอบคุณลีนเลยนะครับเอริซ่าใหม่ใช่ครับ
อืม
ประจำเลยห้องพี่
อืม
You saw the line, right? คุณโอมพี่โอม
Yeah, right.
Because of this you know the name. Ah.
เหมือนพี่จักรจันทร์อะบางทีเขาก็อยู่ในห้องพี่แต่ว่าเขาหลับ
เขาก็ทำนู่นทำนี่อะเนาะ
อืม ส่งช้า
That's the reason, that's the reason.
อ๋อ
ใช่ไหม
ไม่เขานอนเลย
บางทีมันดีเลย
อืม
นอนจริง ๆ เลย หมายความว่าบางวันก็อยู่แต่ว่า
อ๋อนอนจริงๆเหรอ
โอ้
นอนจริง ๆ เลย ใช้แบบใช้ห้องพี่แบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นบ้านอะไรเงี้ย
คุ้มอ่ะ คุ้มเลย
คุ้ม
สวัสดีค่ะพี่เจเจ
<laughs> ใช่ฮะ